สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญพารวยคือเก่าเหมือนเดิมครับพ่อพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้แอดกติภาพพ่อพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ มาพบมาพ้อกันครับ ตัวเลขคำนวณของเซียนสุรินท์นะครับซึ่งเซียนสุรินท์นี่ก็เป็น ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆในการคำนวณเลขนะครับ ซึ่งหลายงวดที่ผ่านมานะครับ เพิ่นก็เคยทำสถิติไว้ ถือ เป็น10งวดคือกันนะครับ แล้วก็ หลุดมาแล้วก็มีถือมีผิดปนเปกันมานะครับมื้อนี้ก็เลยอยากเอามานำเสนอพ่อพี่น้อง FC สำหรับงวดวันที่16มิถุนายน2565นี้ นะครับ ว่า สิได้เลขใดแน่นะครับ เลขน่าสนใจบ่สิได้เอามาแนมเบิ่งนะครับพ่อพี่น้องครับ เปรียบเทียบกันครับหลายๆสำนักหลายๆค่าย ตัวเลขว่าใกล้เคียงคือกันบ่น่าสนใจบ่จังไดมื้อนี้ก็ สิได้ไปรู้จัก กันกับ เซียนสุรินท์กันล่ะครับ ในส่วนตัวเลขเนาะ สำหรับพ่อพี่น้องหลายท่านหลายคนนะครับ ก็ บอกว่าไปหาเซียนใหม่ๆมาให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น ไปเอาแต่เซียนเก่าหลายไปทายแต่เซียนเก่าหลายบ่มีแนวทางใหม่ๆมานำเสนอบ่ว่าซั่นมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดี ซึ่งเซียนสุรินท์นี่ก็ ถือว่าแอดก็ ครั้งแต่สมัยที่ยังบ่ทันได้ถ่ายทำคลิปวิดีโอมาลง YouTube จังซี่นะครับ สมัยตะกี้นี่โอ้ ถูกกันดุเดือดคือกัน สมัยตะกี้เนาะแต่ว่า บัดมาออกวิดีโอนี่สิเป็นจังไดมาลง YouTube แล้วสิเป็นจังไดอันนี้ก็พินิจพิจารณาครับเลขมันก็มีถูกมีผิด แอดก็มีความคิดเห็นส่วนตัวว่า เลขของเซียนสุรินท์นี่น่าเอามานำเสนอพ่อพี่น้อง เป็นแนวทางครับให้เป็นแนวทาง กันไปเปรียบเทียบกันเบิ่งวิเคราะห์กันเบิ่งก่อนสิลงทุนจังซี่นะครับก็ถือว่าเป็นเซียนผู้หนึ่งที่น่าสนใจ นะครับ อ้าว บ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับพ่อพี่น้องครับ ตามแอดมาครับเดี๋ยวแอดสิพาไปเว้าไปจาไปเว้าไปคุยกับเพิ่น ว่าเลขงวดวันที่16มิถุนายน2565นี่สิเป็นจังไดครับ ตามแอดมาครับ
เลขมา 7แล้วก็ มา1มา4
อันนี้คือเลขหยังนี่มา7มา1มา4นี่
หมายถึงว่า
หมายถึงเลขหลักบ่หรือที่เลขซุมนี้เอาจับมาชนกัน
มัน เลขติดเดี๋ยวสิจับดอกสิจับคู่ดอก
เอาลองว่าเบิ่ง
อันหนึ่งมา3กับ 4อันหนึ่งมา6กับ8
ครับ จักสูตรเดี๋ยวนี้ลุงทั้งเบิด
โอ้ยทั้งหลายมันก็หลายอยู่ล่ะแต่ว่า อันนี้ จับคู่ไว้มันมีจังซี่ หลักหนึ่งนี่มัน ติด15 18แล้ว3ก็มี36บาดนี้ ติด4นี่มี43 45 49โอ้ย48ลืม
48เนาะ
48
อันนี้คือชุดเต็มแม่นบ่
แต่ว่าได้6คู่เท่านี้แหละ
โอ้เลขตั้งบัดได้6คู่เท่านี้
บ่อันเสียวอันเป็นบนอยู่
ครับ
อันเป็นบนนี่ มันมี
อันนี้เป็นหยังซั่นนี่นะ อันนี้เป็นล่างบ่
71ว่าสั่น
โอ้
มี71 61 91ตัวนักคือตัวนี้
ตัวนักตัวหมายถึงตัวเด่นเนาะ
บน
บนเลย เท่านี้เรียก
มันแหละ
โอ้มีเด่นวิ่งให้ปะ เด่นตัววิ่งนะ
ตัววิ่ง
ตัววิ่งคันสมมุติว่าผู้ใดอยากวิ่งอยากเมียว่าซั่น
โอ้ย4กับ3ก็แห้งอยู่แต่ว่าเพิ่น วิ่งบนมักวิ่งหนึ่งหล่นละ
โอ้บนวงกลมไว้ให้แน่บนหนึ่ง บนวิ่งหนึ่ง ล่างนี่บัดนี้
ห่วย ล่างก็ว่ามันสิ เอา4นี่แหล้ว
4กับ3นี่บ่หรือ4ตัวเดียว
เอามัน4กับ3มันแยกบ่ออกดอก
แยกบ่ออกเอา
ให้มันเปลี่ยนนั่นนี่แหละให้มันเปลี่ยน4กับ3เนี่ย
อยู่เนาะล่างเป็น4กับ3อ๋อมันกับเลขกับ6คู่เท่านี้เห็นบ่ปกติกลับบ่สู้เลขซุมนี่โดยส่วนมากให้ซื้อกลับบ่
เอ้าบางหันมันก็เตะไปข้างเลย มันก็20กับ40มันก็ ออก02เนี่ย
โอ้ความหมายเลขเฮาบ่กลับนี่ล่ะที่มั่นใจโพด
เลข6 คู่คือกัน แต่ว่าผู้ใดมันหมู่มาตลาดหมู่มาขายของตลาดได้นะ เจ้าของเลยเป็นอาเจียน
โอ้บ่แม่นอาเซีย
บ่นอาจารย์
กลายเป็นโอ้อาเจียนอาจารย์
อันนี้
นี่ล่ะสาเหตุนี่ล่ะก็จังว่าถึงถามว่าให้กลับมันบ่
มี งวดบ่ได้กำติงวดนั่นให้49 59 09แล้วก็40 41 42มีเท่านั้น
ให้ว่าให้ คันผู้ใดสิลงทุนก็ให้กลับไว้นำแน่ เนาะ
ก็เท่านั้นแล้วแต่ว่าคันบ่อยากกลับก็เอาตามเฮ็ดไว้นี่ก็บ่เป็นหยัง
เพราะว่า โอ้แต่ว่าเพิ่นทั้งคักนี่คักเลขบนหรือเลขล่างบัด
โอ้ว่าเพิ่น มักพี่เด้
มักทั้งบนโดยส่วนมากเลขสิมักเข้าบนหรือเข้าล่างบัด
มัก คันเฮาซื้อบนคักๆมันก็ไปออกล่างใช่ไหม
สวัสดีครับตัวนี้แนวนี้
<laughs> จักสิว่าจั่งใดเนาะ
<laughs>
มันเอาแน่นอนบ่ได้ของบ่มีหาก
เออ แต่ว่าเอาง่ายๆว่าในเลขชุดนี้ล่ะทั้งเบิดมีเลขอยู่9ตัวนี่ล่ะ เนาะ ให้พิจารณาเอาผู้ใดมักจังไดก็ชอบก็จัดขัดกะพันตัว
เท่านั้น แต่ว่าส่วนมากผู้เขาเจ้าถือเขาเจ้าก็บนบอกล่างโลด
โอ
แต่ว่าเจ้าของนี่
้
มีตั้งแต่ เหยียบยามใดก็ได้
ผู้อื่นเอาไปซื้อก็คือจังได้บนบวกล่างอยู่
คัน คันเจ้าของซื้อสิบ่ใครถึง
เออ
คันผู้อื่นเอาไปซื้อใครแหน่
อย่าซื้อเด้อลุงบัดนี้เจ้าอย่าซื้อ
ก็สิย้านอดบ่ได้อยู่
อย่าซื้อให้ผู้อื่นเขาถือก
เห็นบ่ บ่มันมักแฮงนะย้านอดบ่ได้อยู่นี่
โอ้มาแข้งบ่งวดนี้มันเปลี่ยนจังไดมีฝันมาประกอบบ่
เอามันก็ เป็นไปจังซั่นล่ะ
โอ้มีฝันมาประกอบฝันดีบ่งวดนี้
เพิ่นว่าผูกเถิกไงไว้มันสิบ่ใครอยู่บ่ซั่นดอก
โอ้แปลว่าฝันว่าผูกบักเติกใหญ่ไว้ก็หมายความว่า ผูกควายนั่นล่ะไป ควายงามใหญ่ไว้ผูกไว้แล้ว
เทั้งสี่ซั่นนี่ โอ้ยอย่างนี้ใส่เนาะ
ฮะ
เมื่อคืนนี่ฝันจังซี่ซั่นนี่
ฝันว่างไหนก่อนเมื่อคืนมีเมื่อคืนฝันอีกบ่นี่
ฝันว่า แม่แนวเราตายไปแล้วแม่ว่าซั่นไปซื้อข้วยว่าซั่นพอดี
ครับผม ไปซื้อควาย
ไปซื้อข้วยหน้าน้องหง พอดีไปซื้อข้วยหน้าน้องหงแล้วบาดนี้ ผู้เขาอยากขายผู้ข้วยตัวเรามากๆ
ครับ
เขาบ่อยู่เจ้าของข้วย
เอ้า
เขาบ่อยู่แล้วบัดเลยไปเบิ่งนั่นเลยไปได้อยู่บ้านเสรีโอบ้านนั้นมีไส้
อืม
ไปได้อยู่บ้านมีไส้นี่ บ่มักก็ได้เอาดอกคำว่าซั่นข้วย
อืม
ตัวนี้มันได้เก้าหน้าแล้วว่าซั่นเก้าหน้าสิบ่นเก้าหนึ่งว่าซั่นนี่เลี้ยงลาวว่าซั่นติ
โอ้ ว่าก็ว่าสิโยมล่ะติ
จังหวะก็ยังว่าสิใส่ตัวนี้ล่ะคือเข้าขี้พอดีแต่ซั่นนี่
เอ้า เออ ดึกมันโลดคันบ่ออกตัวนี้ก็ให้มันออกตัวใหม่ตัว
แต่เท่านั้นตัว
คันเขาหมุนเตือเข้ามันโดนเนาะ
แต่ว่า บ่ทันจ่ายเรียนซื้อสุดก่อน
ว่า
มันงวดส่วนงวด
ว่า
สิได้ให้เขาเอาของไปขายบ่ได้ไปจ่ายอยู่
ใครอยู่ดอกผู้เฮ็ดหน้าปังหลาย เออ
โอ้ยเก็บมันก็ ราคาซ้ำนี่
ครับ ฮะ
บ่ปานใดหรอก
เอาบ่เป็นหยังรบกวนเวลาซ้ำนี้ล่ะซั่นเนาะเอาพอหอมปากหอมคอเนาะ
ซ้ำนี่ล่ะ
เดี๋ยวสิไปเว้าต่อเอาดอกบาดนี้ก็ได้ หลังจากเบิ่งแล้วหลังจากฟังแล้วนะครับพ่อพี่น้องมีความคิดเห็นจังไดก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่ง นะครับในส่วนของเลขเซียนสุรินทร์งวดวันที่16มิถุนายน2565ชอบกระจัดคัดกระพานครับ ซึ่งแอดก็สิขออนุญาตสรุปทีมท้ายไว้ นะครับในส่วนเลขวิ่งเพิ่นเน้นไปที่วิ่ง1นะครับพ่อพี่น้องครับวิ่งบนเด้อพ่อพี่น้องเด้อ วิ่งบนวิ่งที่1เลขหลักนี่เพิ่นได้มาเลขในส่วนเลขหลักนี่ก็มี7มี1มี4นะครับ มาจับคู่ให้ก็มีอยู่3ชุดเน้นๆเลยครับพ่อพี่น้องก็มี71 61 91สินะครับ ส่วนวิ่งล่างก็มีอยู่2ตัวคือ4กับ3ส่วนจับคู่กันจับคู่ล่างนี่ได้ออกมาอยู่6ชุดครับ มี1 5 1 8 3 6 4 3 4 5 4 8 นะครับเดี๋ยวจอมือจอเว้นเดี๋ยวสิไปตามอีกที่หนึ่งว่ามีเน้นตัวใดในส่วนเลขล่างเนาะเลขบนคือยังสิ ชัดเจนแล้ว นะครับ คันชอบก็จัดขัดกระพานเด้อพ่อพี่น้องเด้อ ซึ่งเลขคำนวณนี่บ่มีผู้ใดเอาหลักการใดมาอ้างอิงว่าสิถูก 100% ได้ นะครับแนวผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานสโลแกนแอดก็ยังใส่ได้อยู่ตลอด ฉะนั้นแล้ว ถูกผิดก็อย่าว่ากันครับพ่อพี่น้องครับเป็นเรื่องธรรมดาเลขมันก็สิมีถูกมีผิดปนเปกันไปฉะนั้นแล้วมักตัวใดก็จัดครับบ่มักก็ผ่านไป นะครับซึ่ง แอดก็ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางครับ ซึ่งเซียนสุรินทร์เพิ่นก็เป็นผู้หนึ่ง ที่เป็นเซียนคำนวณที่แอดรู้จักมาโดนครับรู้จักกับเพิ่นมาโดนก็เที่ยวไปเอาตัวเลขเพิ่นมาลงทุนอยู่เรื่อยอยู่ ซึ่งลางงวดก็ได้นำเพิ่นอยู่ได้ค่าขนมข้าวต้มนำเพิ่นใส่ค่าน้ำปูน้ำปลานำเพิ่นอยู่ ลางงวดก็หลุด แต่ว่าโดยส่วนมากก็ เพิ่นก็มีเข้ามีหลุดเข้าแน่งวดหนึ่งหลุดแน่งวดหนึ่งลางเทื่อก็เข้าสองงวดหลุดงวดหนึ่งจังสิปนเปกันไปฉะนั้นแล้วก็ให้ใช้สติดีๆนะครับแอดก็สิการันตีบ่ได้ว่างวดใดสิถูกหรือสิผิด นะครับ ให้ใช้สติดีๆก่อนสิลงทุนครับ จังใดก็คลิปนี้ก็สิขอจบการนำเสนอ ทิมท้ายไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวจังไดสุดท้ายนี่ก็ให้ FC ทุกท่านโชคดีมีชัยสู้ขู่สุคนสมความมุ่งมา่ปรารถนาบ่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือว่าโชคลาภวาสนาครับพ่อพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับ FC ทุกท่านครับสวัสดีครับ